ครับวันนี้จะมาแนะนำไซริ้งให้อาหารแบบแก้วเหมาะสำหรับผู้ป่วยให้อาหารทางสาย ทางจมูกหรือไว้สำหรับล้างจมูกเด็กครับ มีอยู่3ขนาด10มิลลิลิตร20มิลลิลิตร50มิลลิลิตร การให้อาหาร ตามความเหมาะสม ที่แพทย์สั่งครับ วัสดุ ทำมาจากแก้ว ปลอดภัยจากสารตกค้างครับ การใช้งาน ก็จะมี2ส่วนครับส่วนนอกไว้สำหรับบรรจุอาหาร ส่วนใน ไว้ดัน อาหารเข้า การล้าง ก็ ล้างน้ำสะอาด ล้างน้ำสะอาดเสร็จก็ ดูดน้ำอุ่น เข้าออก แล้วก็ถอด2ส่วน ออกไป ตากให้แห้งครับ เอาเก็บรักษาให้พ้นจากมือเด็ก ถ้าเกิด สนใจติดต่อได้ที่ B-MED Shop ขอบคุณครับ
ส่งใจถึงใจ รับรู้ด้วยการให้สุขใจกับการให้ที่ยิ่งใหญ่ น้ำใจเล็กๆแลกรอยยิ้มที่สดใส มีคุณค่าทั้งจิตใจ กับเวลาที่ได้แบ่งปัน